คิดอยู่ไป ติด มันโดนวันเสาร์ด้วยวันพระ
อ่าเมื่อกี้นี้ที่ขายพวงมาลัยให้กับอ่าผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบนเส้นทางนี้ หลังจากที่เขาเห็นป้ายนี้เนี่ยเขาพูดให้กำลังใจอะไรเรายังไงบ้างไหม
ก็ส่วนส่วนหนึ่งก็จะรู้จักเราเป็น เอฟ ซี เราแล้วก็ ส่วนหนึ่งคนไม่รู้จักเขาก็จะบอกว่าทำดีมาก เราต้องช่วยกันเราคนไทยประมาณนี้ครับ
ครับ
มันก็เลยแบบ มันก็เลยทำให้ผมมีกำลังใจต่อยอดช่วยสังคมช่วยสังคมไปเรื่อย
ครับ
เพราะผมคิดทุกวันแบบ เราจะตายวันไหนเราก็ไม่รู้แต่แต่ก่อนจะตายเราจะทำยังไงให้ช่วยสังคมให้ได้เยอะที่สุด
อืม
คิดแค่นี้ครับวันๆเลยคิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาครับ
อืม
ได้ได้เลยครับผม ได้เลย ครับผม เราจะมารับเงินที่จะไปร่วมบริจาคนะครับ ขอบคุณผู้ที่ร่วมบริจาคด้วย นี่ครับเดี๋ยววันนี้นับก่อนเดี๋ยวจะแจงยอดว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแจงยอดก่อน เดี๋ยวนับเลยขอบคุณ เอฟ ซี ที่ร่วมบริจาคเงินมาวันนี้เราจะโอนให้พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์หมดเลย ใครที่สนใจร่วมบริจาคสมทบทุนได้นะครับ เอฟ ซี นับตังค์แล้วเราจะโอนให้ที่บิณฑ์หมดเลย พันสิบ โอ้ยพันสองแล้วพันสองแล้วพันสองแล้ว ใครจะร่วมบริจาคร่วมได้นะจ๊ะ เอฟ ซี เดี๋ยวนับเหรียญก่อน ครับวันนี้มีนักข่าวติด ติด อ๋อวันนี้ผมจะนำเงินที่ขายพวงมาลัยทั้งหมดนะครับมาร่วมบริจาคช่วยภัยน้ำท่วม
ค่ะ
ก็เลยมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์
เดี๋ยวโอนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์
ครับผม จะโอนผ่านธนาคารพาณิชย์นะครับ
งั้นเดี๋ยวขอร่วมบริจาค ด้วยนะคะเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ครับ
ขอร่วมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ วันนี้ผู้จัดการเราร่วมบริจาคน้ำท่วมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ